สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน EP ที่ 75 ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด 24 รายการนะคะ รายการละ 200 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0990567929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ เขาตะไบมาแบบเรียบๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่ามากเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พร้อมกับห่วงด้านบนด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ไปแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่6นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ความสูงประมาณนี้นะคะ สูงประมาณ8แล้วก็ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานประมาณ5ค่ะ นี่ประมาณ5ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่6หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่7นะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนเป็นรอยแตกนะคะ แต่ดูเก่ามากเลยนะคะ นี่เนื้อแบบสีสวยมากเลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่7นะคะ ไม่ทราบชื่อพระไม่ทราบที่นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ แต่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองวัดให้ดู มีประมาณ9อะค่ะ แล้วก็ใต้ฐาน ประมาณ3เขาเลี่ยมกรอบใส่พลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระบ้านๆเลยนะคะ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ ขออภัยค่ะ รายการที่10แล้วนะคะ รายการที่11นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่12นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จรายการที่12นะคะ รายการที่3รายการที่13พระสมเด็จนะคะ เก่ามากเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะรายการที่13นะคะ พระสมเด็จนะคะ200ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่14นะคะ เก่ามากเลยนะคะไม่ทราบชื่อพระนะคะด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ อันนี้เบาๆนะคะไม่หนักนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ นี่ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะกรมหลวงชุมพรนะคะเขตอุดมศักดิ์ค่ะ รอเรือสอเสือ129นะคะ เหรียญค่อนข้างสึกนะคะเก่ามากเลยนะคะพี่ๆด้านข้างรอบๆด้านเป็นแบบนี้นะคะรอบๆเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่านะคะ นี่ เก่ามากนะคะพี่ๆค่ะอันนี้รายการที่16นะคะมี2ด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ ส่วนอีกด้านเป็นหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่านะคะรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ อันนี้ หนูไม่แน่ใจว่าพระอะไร เป็นสีแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นพระบ้านๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ หนูเข้าตามบ้านนะคะ รายการที่17นะคะอันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ใต้ฐานนะคะ นี่หนูเล่นพระไม่เป็นนะคะ รายการที่17นะคะ ถ้าพระองค์ไหนหนูทราบชื่อหนูก็จะพูดนะคะองค์ไหนถ้าหนูไม่ทราบหนูก็จะไม่ได้พูดนะคะ รายการที่18นะคะพระพุทธชินราชนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรหนูไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหนักอะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะอันนี้รายการที่18นะคะ รายการที่18นี่หนูจะลองวัดให้ดู นี่ ประมาณ7ปะ ใต้ฐานจะ ประมาณนี้ อันนี้รายการที่18นะคะ รายการที่18ค่ะ ต่อไปรายการที่19นะคะ มีกิ่งด้วยนะคะ นี่ เป็นพระกิ่ง ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีตัวเขียนตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มียันด้วย นี่เก่ามากเลยนะคะพี่ๆ รายการที่19นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ หนูเห็นว่ามันมีกิ่งอยู่ใต้ฐาน หนูก็เลยเรียกพระกิ่งนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ นี่ใต้ฐานมีตัวเขียนตรงนี้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่19นะคะ พระกิ่งค่ะ รายการที่20นะคะ รายการที่20หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ หนูเห็นว่าเก่าดีหนูก็เลยหยิบมานะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ อันนี้เหมือนเป็นนางกวักนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ อันนี้รายการที่21นะคะ รายการที่22นะคะ สักครู่นะคะ รายการที่22หลวงพ่อไพนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ วัดส้มเกี้ยงนะคะ อำเภอบางกรวยค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ 2512 ปีพศค่อนข้างลึกเลยนะคะ พศเก่ามากเลยนะคะ เนื้อเหรียญค่อนข้างสึกนะคะ รายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ นี่สะท้อนแสงแบบว่าสวยมากเลยนะคะ รายการที่23นะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ รอบๆด้านนะคะ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะคะ 25 พฤษภาคม 2538 นะคะ โอ้ เก่ามากเลยนะคะ หนูยังไม่เกิดเลย นี่รายการที่23นะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆ มี2ด้านนะคะ รายการที่13ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่24นะคะ เป็นเต่านะคะ หลวงพ่ออะไรนะ หนูไม่แน่ใจตรงนี้ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เขาเลี่ยมกรอบใส่พลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ อันนี้รายการที่ 14 นะคะ 200 ทุกรายการเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะใน EP ที่ 75 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0990567929 นะคะ ID Line นะคะ ID Line ขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ID Line MILK M2560 นะคะ หรือว่าจะสแกนที่ QR code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อไลน์หนูชื่อมิวนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ และพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ